จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าด้านบนของอพาร์ตเมนต์ที่ดูปกติแห่งนี้จะเคยเกิดเหตุการณ์สยดสยองขึ้นไอจะเล่าให้ฟัง คุณเคกับแฟนทะเลาะกันอย่างรุนแรงก่อนที่แฟนของคุณเค จะเปิดประตูเดินหนีออกจากห้องไป คุณเคซึ่งอยู่ในอารมณ์ที่หงุดหงิดไม่ต่างจากแฟนสาวสักเท่าไหร่นักจึงไม่คิดที่จะเหนี่ยวรั้งเธอไว้เลยด้วยซ้ำเขาคิดว่ายังไงซะเขาก็อยู่ได้นั่นเป็นเพราะตอนนั้นยังอยู่ในอารมณ์โกรธผ่านมาได้1 อาทิตย์หลังจากที่เธอเดินออกจากห้องไป ภาพความทรงจำต่างๆที่เคยทำร่วมกันมายังคงตาตึงอยู่ไม่จางหายได้กลิ่นกายที่หอมละมุนของเธอแฝงอยู่ทั่วทุกที่ภายในห้องโต๊ะเขียนหนังสือที่สองหนุ่มสาวชอบแย่งกันนั่งเบียดเสียดใช้งานมันทุกวันแต่บัดนี้กลับทิ้งร้างว่างเปล่าไร้คนเหลียวแล คุณเคทิ้งตัวที่อ่อนแรงเหนื่อยล้าลงบนเตียงเตียงที่เขาและอดีตแฟนสาวเคยนอนกอดกันอยู่ทุกวันสายโทรศัพท์ได้ดังขึ้นพร้อมปลายสายที่พูดมาว่าทำไมเอ็งไม่มาเรียนเลยคุณเคตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่อ่อนล้าไม่ไหวจริงๆยังทำใจไม่ได้เลยเพื่อนของคุณเคเลยแนะนำให้คุณเคย้ายหอเพราะหากยังอยู่ที่นี่ก็มีแต่จะแย่ลงแต่คุณเคก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเพื่อนของเขาเป็นห่วงมากจึงแนะนำให้ไปอยู่อพาร์ตเมนต์พี่ชายของเขาที่เพิ่งจะย้ายออกไปเรียนต่างประเทศคุณเคยืนอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์สีขาวทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูง7 ชั้นขนาดตัวตึกกินพื้นที่ประมาณครึ่งสนามฟุตบอลได้เขายืดหัวไหล่ขึ้นให้ตั้งตรงเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้หัวไหล่จะลู่ลงอยู่ตลอดเวลานับตั้งแต่อดีตแฟนสาวได้เดินจากไป คุณเคเอ่ยถามขึ้นกับชายแก่ที่นั่งอยู่ตรงด้านในของเคาน์เตอร์ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นรปภ.ของอพาร์ตเมนต์สวัสดีครับห้อง611ชั้น6ว่างอยู่ใช่ไหมครับพอดีว่าเพื่อนผมแนะนำมาชายแก่ผิวคล้ำรูปร่างผอมละสายตาจากหนังสือพิมพ์ในมือเหล่มองมาที่หนุ่มรุ่นหลานที่กำลังยืนทำหน้าเฉยเมยรอแป๊บนะหนุ่มลุงขอเช็คดูก่อน แกพูดด้วยน้ำเสียงที่เบื่อหน่ายระหว่างกำลังรอคุณเคกวาดสายตามองสิ่งต่างๆรอบตัวสภาพของที่นี่แสดงให้เห็นว่าผ่านกาลเวลามามากพอควร ฝาผนังที่ควรจะเป็นสีขาวกลับดูเป็นสีไข่ออกซีดๆบางจุดมีรอยแตกน้ำซึมจนขึ้นคราบสีสนิมจับแน่นพัดลมบนเพดานส่งเสียงกึกๆในขณะที่มันกำลังแกว่งไปมา จนดูน่าขนลุกชายแก่พูดขึ้นพลางลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายห้อง611นะมามาตามลุงมาจากนั้นแกก็เดินลากเท้าตรงไปยังลิฟต์ที่อยู่ตรงข้ามกับเคาน์เตอร์แล้วกดปุ่มเรียกลิฟต์เสียงครืดคราดดังออกมาจากลิฟต์หน้าลิฟต์ประดับด้วยไม้โอ๊กมีสีที่ซีดจางขาดการดูแลเอาใจใส่มันอาจจะดูเก่าไปสักหน่อยแต่เหมือนว่ามันยังใช้การได้นะเมื่อประตูลิฟต์เลื่อนเปิดออกทั้งสองจึงก้าวเท้าเข้าไปด้านใน ชั้น6นะหนุ่มลุงแกพูดพึมพำคล้ายว่าบ่นอะไรสักอย่างกับตัวเองแล้วกดนิ้วลงไปที่เลข6ลิฟต์จึงเลื่อนประตูปิดลงกลิ่นภายในลิฟต์เหม็นอับชื้นมากจนคุณเคต้องยกมือขึ้นปิดจมูกมันคล้ายกับกลิ่นของผ้าที่เปียกน้ำเป็นเวลานานแต่ดูเหมือนคุณลุงจะไม่สะทกสะท้านกับกลิ่นที่ว่าแกยังผิวปากอารมณ์ดีแล้วไม่กี่อึดใจลิฟต์ก็เปิดทางให้ทั้งคู่เมื่อถึงชั้นที่หมายด้านหน้าเป็นโถงทางเดินที่ยาวเหยียดถูกขนาบไปด้วยประตูห้องพักความกว้างของโถงทางเดินประเมินจากสายตาคงประมาณ3 เมตรได้สุดทางเดินเห็นไกลๆจะเป็นบันไดหนีไฟกลิ่นภายในนี้ไม่ได้ผิดแปลกไปจากในลิฟต์เท่าไหร่ตามทางเดินกับเพดานมีเศษฝุ่นผงและหยากไย่เกาะเป็นกระจุกกระจุกเห็นได้ชัดว่าที่นี่ไร้คนดูแลอย่างจริงจังมาพักหนึ่งแล้วทั้งสองหยุดยืนอยู่หน้าประตูไม้ที่สลักตัวเลข611ไว้ด้านบนชายแก่หมุนลูกบิดแล้วดันมันเข้าไปด้านในแล้วหันมามองทางคุณเคพร้อมกับผายมือไปในห้องเป็นการเชื้อเชิญให้เด็กหนุ่มเข้าไปสำรวจดู สภาพของห้องรวมถึงเฟอร์นิเจอร์มีสภาพที่ค่อนข้างเก่าพอสมควรแต่ไม่เท่าที่คุณเคจินตนาการไว้กลิ่นอับจางๆยังคงมีมาแตะจมูกบ้างประกอบกับที่ราคาไม่แพงจึงทำให้คุณเคใช้เวลาคิดเพียงไม่นานก็ตอบตกลงเช่าทันทีครืด เสียงปริศนาดึงสติของคุณเคให้กลับคืนมาขณะที่กำลังนอนอยู่บนเตียงตึ้ง สิ้นเสียงนี้ทำให้คุณเคตื่นอย่างเต็มตาเหลือบมองนาฬิกาข้อมือมันบอกเป็นเวลา 2:00 เขาบ่นอุบอิบขึ้นในใจว่าดึกดื่นป่านนี้น่าจะมีความเกรงอกเกรงใจคนอื่นบ้างดิวะครืดเสียงปริศนาดังขัดจังหวะการบ่นในใจของคุณเค ตามมาด้วยเสียงในลักษณะเดิมตึ้งเขาพยายามพินิจวิเคราะห์ฟังมันคล้ายกับคนลากอะไรสักอย่างแล้วปล่อยมันลงพื้นดังมาจากห้องบนที่อยู่ตรงกับห้องนี้พอดีเขาพยายามนอนหลับอีกครั้งโดยการเอาหมอนปิดหู เพื่อให้เสียงเล็ดลอดผ่านโสตประสาทให้เบาที่สุดแสงแดดส่องผ่านผ้าม่านเข้ามาแยงตาคุณเคถึงเตียงนอนวันนี้ยังคงเป็นอีกวันที่คุณเคไม่คิดจะลุกขึ้นแต่งตัวไปเรียนแม้ว่าเขาจะรู้สึกตัวตื่นได้สักพักแต่เขายังคงนอนห่มผ้าหลบแสงแดดอยู่อย่างนั้นคล้ายกับคนที่กำลังโหยหาความรักความอบอุ่นจากใครสักคนหนึ่งสักพักเขาหยุดเพ้อแล้วดีดตัวขึ้นจากเตียงพร้อมกับเอามือปาดน้ำตาลุกขึ้นอาบน้ำจัดแจงธุระของตัวเองให้เสร็จแล้วแต่งตัวลงไปหาอะไรรองท้องและกลับเข้าอพาร์ตเมนต์ในเวลาเกือบเที่ยงโดยหิ้วถุงที่บรรจุกาแฟกระป๋องมา2กระป๋องคุณลุงผมซื้อมาให้ครับพูดจบคุณเคก็วางกระป๋องกาแฟลงบนเคาน์เตอร์ชายแก่ในชุดรปภ.ยังคงนั่งจดจ่ออยู่กับหนังสือพิมพ์ในท่าเดิมเมื่อได้ยินเสียงของเด็กหนุ่มแกจึงเหล่มองเล็กน้อยเออขอบใจไอ้หนุ่มหลังจากนั้นคุณลุงก็ถามคุณเคว่าหลับสบายดีไหมคุณเคตอบกลับไปทันทีก็ดีครับแต่ห้องข้างบนเขาไม่หลับไม่นอนกันหรอแล้วพวกห้องข้างๆเนี่ยเขาไม่เดือดร้อนอะไรกันเลยเหรอครับคุณเคบอกว่าได้ยินเสียงลากอะไรสักอย่างทั้งคืนเลยเมื่อสิ้นเสียงแกก็มองคุณเคด้วยสีหน้าที่นิ่งสนิทคุณลุงบอกกับคุณเคว่าไอ้หนุ่มชั้น7ที่เอ็งว่าได้ยินเสียงน่ะเขาปิดทั้งชั้นมานานแล้วนะนานจนลุงจำไม่ได้ว่ามันกี่ปีแล้วคุณเครู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว จริงเหรอลุงคุณเคพยายามถามซ้ำเผื่อว่าลุงแกจะจำผิดหรืออาจจะเลอะเลือนไปแล้วคุณลุงจึงได้เล่าต่อว่าที่ชั้น7น่ะเคยมีนักศึกษาสาวรุ่นคราวเดียวกันกับคุณเคอาศัยอยู่แล้วรู้สึกว่าเธอจะมีปัญหากับทางบ้านหรือเรื่องการเรียนสักอย่างนี่แหละก็เลยตัดสินใจผูกคอตายกับพัดลมเพดานห้องคุณเครู้สึกตังหงิดตังหงิดขึ้นในใจจึงถามต่อว่าลุงครับเธออยู่ห้องอะไรครับ ชายแก่นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแกเปิดลิ้นชักแล้วควานหาอะไรบางอย่างภายในนั้นเสียงดัง แล้วหยิบเอากุญแจดอกหนึ่งขึ้นมาคุณเคสังเกตเห็นว่ากุญแจดอกนั้นถูกพันด้วยสกอตเทปสีดำ711นะ ลุงเอ่ยขึ้นพอคุณเคทราบเรื่องราวทั้งหมด ก็กลับมาที่ห้อง จนถึงช่วงตอนกลางคืนเขาค่อยๆเอนหลังนอนดวงตาเหม่อลอยขึ้นไปบนเพดานครืดเสียงปริศนาเดิมดังขึ้นในเวลาเดิมของมัน ตีสองตรงเป๊ะเสียงอะไรสักอย่างกำลังถูกลากกับพื้นกระเบื้องคุณเคค่อยๆไล่สายตาไปตามเพดานห้องที่มืดสลัวแม้ว่าเขาจะได้รับรู้มาแล้วว่าชั้นบนน่ะไม่มีคนอาศัยอยู่แต่เขากลับรู้สึกนิ่งเฉยไม่ได้แสดงอาการตื่นกลัวใดๆออกมา ช่วงที่เขารับรู้ว่าเสียงที่ได้ยินมาจากด้านบนอาจจะไม่ได้เกิดจากการกระทำของคนเป็น เขานอนผวาหวาดระแวงอยู่ช่วงหนึ่ง ทุกๆคืนก่อนนอนสายตาเขาจะคอยสอดส่องอยู่แต่กับเพดานตลอดเวลากลัวว่าอะไรบางอย่างจะนึกสนุกขึ้นแล้วลงมาลากอะไรบางอย่างเล่นในห้องของเขาแทนครืดเขาสังเกตได้ว่าเสียงลากอะไรสักอย่างนั้นมันมาหยุดอยู่ตรงกับพัดลมเพดานห้องพอดีเขาจินตนาการถึงอะไรก็ตามที่เป็นต้นตอทำให้เกิดเสียงขึ้นด้านบนพร้อมกับพยายามคิดถึงเหตุผลที่ต้องทำแบบนั้นซึ่งแล้วมันต้องจบด้วยเสียงนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นอยู่แบบนี้จนเวลาลากยาวไปเกือบๆตี 3ได้แต่ทว่าความอดทนอดกลั้นของคุณเคมาถึงจุดสิ้นสุดลงเขาตะเบงเสียงดังขึ้นไปกระแทกกับเพดานด้านบนหวังให้อะไรบางอย่างข้างบนนั้นรับรู้ถึงความหงุดหงิดที่เขาเป็นอยู่ตายไปแล้วยังสร้างความวุ่นวายอีกจะลากอะไรนักหนารำคาญเมื่อสิ้นเสียงห้องที่มืดสลัวกลับสู่ความเงียบงันอีกครั้งไม่มีเสียงลากไม่มีเสียงของตกได้ยินเพียงแค่เสียงหายใจฟืดฟาดของคุณเค ที่กำลังหงุดหงิดเกินจะทานทนเขาค่อยๆไล่มองไปทั่วเพดานห้องเพื่อสอดส่องอะไรก็ตามที่ไม่เป็นปกติแต่ทว่าทุกอย่างก็ปกติดีเหมือนอะไรบางอย่างด้านบนนั้นจะรับรู้ว่าเขาได้สร้างความรำคาญให้ผู้อื่นคุณเคคิดว่าเมื่อพูดกันรู้เรื่องแบบนี้ก็ค่อยโอเคหน่อยหลายวันถัดมาคุณเคกลับมาที่พักค่อนข้างดึกเพราะมีกิจกรรมที่มอเมื่อรปภ.เห็นจึงทักว่าวันนี้กลับดึกจังนะซึ่งวันนี้เขารู้สึกเหนื่อยอ่อนเกินกว่าจะหยุดยืนคุยกับรปภ.เขาหันไปตอบพลางเดินไปกดลิฟต์ระหว่างนั้นมองดูนาฬิกามันบอกว่าเป็นเวลา 1:30 ติ้งเมื่อประตูลิฟต์เปิดออกคุณเคก็ก้าวเท้าเข้าไปด้านในพร้อมกับกดให้ลิฟต์ขึ้นไปส่งเขาอย่างชั้นที่เขาอยู่เมื่อประตูลิฟต์ปิดลงมันก็ค่อยๆเลื่อนไต่ขึ้นไปในแต่ละชั้นคุณเครู้สึกง่วงจนเกินทานทนเขายืนเอาหัวชนกับผนังของลิฟต์แล้วพักสายตาลงติ้งเมื่อลิฟต์ส่งสัญญาณให้รู้ว่ามันมาส่งเขาถึงที่หมายแล้วประตูค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆคุณเครีบเดินออกจากลิฟต์แต่ทว่าวินาทีนั้นเองเขาต้องชะงักเท้าหยุดนิ่งเพราะรู้สึกมีอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติกลิ่นที่ไม่สมควรจะมีอยู่ในที่พักพุ่งเข้าปะทะจมูกของเขาอย่างจังลักษณะกลิ่นคล้ายหนูตายทำไมกลิ่นมันถึงได้เหม็นสาบรุนแรงจนรู้สึกคลื่นไส้และสิ่งที่ไม่ปกติอีกอย่างก็คือเบื้องหน้าของเขาคือโถงทางเดินที่มืดสนิทไร้แสงสว่างไฟทุกดวงที่ปกติมันควรจะถูกเปิดอยู่แต่บัดนี้มันกลับพร้อมใจกันหยุดทำงานเอาเสียดื้อๆเหลือเพียงแค่แสงไฟจากในลิฟต์ที่มันส่องลอดออกมา เขาล้วงมือลงไปหยิบโทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงแล้วเปิดไฟฉายเพื่อส่องทางเดินแสงสีขาววูบวาบส่องไปตามโถงทางเดินที่มืดทึบยาวเหยียดบรรยากาศเงียบเชียบและเย็นเยือกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงคุณเคหยุดนิ่งบัดนี้กลับตื่นจนเต็มตาเขาค่อยๆเลื่อนแสงไฟฉายส่องไปยังห้องที่อยู่ด้านขวาสุดด้วยมือที่สั่นรัวๆแม้บานประตูจะดูเก่าจนแลกเกอร์เคลือบซีดจางเชื้อราขึ้นเกาะกินเนื้อไม้จนมองเห็นเป็นวงดำๆกว้างๆแต่ด้านบนของบานประตูห้องมันฟ้องว่าห้องนี้คือ701แอดเสียงประตูลิฟต์ที่กำลังปิดลงเขารีบหันหลังแล้วพุ่งตัวไปให้ถึงลิฟต์โดยเร็วที่สุดตึง แต่มันก็สายเกินไปประตูลิฟต์ปิดลงไปพร้อมกับแสงสว่างปล่อยให้คุณเคถูกความมืดกลืนกินอยู่ในชั้นที่ไม่มีคนอาศัยอยู่เหลือเพียงแค่แสงไฟริบหรี่จากโทรศัพท์เท่านั้นสภาพโถงทางเดินที่มีแต่ฝุ่นผงและเศษขยะกองเป็นหย่อมๆเพดานมีหยากไย่จับระโยงระยางไปมาประตูบางห้องที่เปิดทิ้งไว้ให้เห็นความเสื่อมโทรมด้านในกลิ่นเหม็นเน่าที่ไม่น่าพิสมัยลอยอบอวนอยู่ในบรรยากาศความมืดมิดที่ทำให้รู้สึกเย็นเยือกเข้าโอบล้อมรอบกายคุณเคสาดแสงส่องไฟตรงไปยังโถงทางเดินที่ทอดยาวอย่างใจเย็นทั้งๆที่ตัวของเขาสั่นเหมือนคนจับไข้มือที่ชุ่มเหงื่อค่อยๆกดย้ำๆที่ปุ่มเรียกลิฟต์แต่เหมือนว่ามันเกินจะเยียวยาเพราะมันส่งเสียงคลืดคราดออกมาแสดงให้รู้ว่ามันกำลังเลื่อนลงไปชั้นล่างเมื่อปุ่มของลิฟต์ไม่มีการตอบสนองทางเดียวที่จะออกไปจากชั้นนี้ได้ก็เหลือเพียงแค่บันไดหนีไฟซึ่งมันอยู่สุดทางของโถงทางเดินแห่งนี้เขาพยายามส่องแสงไฟไปยังสุดทางเดินแต่แสงก็ไม่อาจส่องไปถึงเพราะถูกความมืดกลืนกินกลางทางเสียก่อนหลังจากนั้นก็มีเสียงตุบตุบตุบเสียงเท้าย่ำลงบนพื้นที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงดังก้องไปมาคุณเคพยายามสาดแสงไฟไปเพียงแค่ทิศทางข้างหน้าและจะไม่เหลือบสายตามองเข้าไปในห้องที่เปลี่ยวร้าง704 705 706 707กระแรก แอดเสียงประตูถูกเปิดออกคุณเคชะงักเท้ายืนนิ่งแสงไฟยังคงสาดส่องไปยังเบื้องหน้าคุณเคพยายามรีบเดินไปที่บันไดหนีไฟให้เร็วที่สุดแต่ปรากฏว่า บานประตูห้อง711เปิดค้างไว้อยู่ในลักษณะแง้มๆประมาณคืบหนึ่งได้คุณเคค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วดันมันให้เปิดกว้างขึ้นจนประตูมันเลื่อนไปกระทบกับผนังด้านในของห้องตึงเขาสะดุ้งโหยงจนสติกลับคืนมาคิดว่าตัวเองกำลังทำบ้าอะไรถึงได้เดินดุ่มๆมาเปิดห้องนี้เขาคิดว่าต้องคุมสติของตัวเองให้ได้แล้วรีบถอยห่างออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดแต่เขาก็อยากรู้ว่าห้องที่มักจะเกิดเสียงแปลกๆที่อยู่ตรงกับห้องของเขาด้านในมันจะมีลักษณะเป็นเช่นไรเขาค่อยๆสาดแสงไฟเข้าไปด้านในฝุ่นผงลอยฟุ้งกระจายเต็มอากาศแต่มีสิ่งหนึ่งที่สะดุดตาคือเก้าอี้ไม้ที่มันล้มอยู่กลางห้องพอมองไปด้านบนพัดลมเพดานมันหลุดลงมาห้อยต่องแต่งคุณเคค่อยๆถอยออกห่างจากห้องนั้นแล้วหันไปทางบันไดหนีไฟพร้อมกับก้าวเท้าต่อไปข้างหน้ารู้สึกเสียวสันหลังวูบวาบอยู่ตลอดเวลาครืดเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นมาแต่ครั้งนี้ได้ยินมันดังอย่างชัดเจนเพราะมันดังอยู่แค่ข้างหลังห่างกันเพียงไม่ถึง10 ก้าวเท่านั้นตึงเสียงที่ปลุกให้สติของเขาหลุดกระเจิงคุณเครีบวิ่งหน้าตั้งอย่างขาดสติถ้ามีใครโผล่ออกมาขวางมันจะต้องโดนถีบจนกระเจิงไม่ว่าจะเป็นคนหรือผีคุณเคเอื้อมมือคว้าราวบันไดแล้วเหวี่ยงตัวลงไปทั้งอย่างนั้นไม่สนว่าที่พักบันไดด้านล่างจะมีสิ่งใดอยู่หรือไม่จึงเกิดเสียงดังสนั่นเมื่อเท้าทั้งคู่กระทบลงไปกับพื้นที่พักบันไดไม่รอช้าเขารีบหันตัวเพื่อที่จะกระโดดพาตัวเองหนีลงไปต่อที่โถงทางเดินด้านล่างอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกแค่เฮือกเดียวภาพเบื้องหน้าของเขาควรจะเป็นโถงทางเดินหน้าห้องชั้น6ถ้าเกิดว่าไม่ได้ถูกประตูม้วนเหล็กปิดกั้นไว้อยู่คุณเคเหงื่อแตกหน้าซีดกับเรื่องที่กำลังเผชิญอยู่ซึ่งก็เท่ากับว่าเขาถูกกั้นให้ติดอยู่บนชั้น7ที่ไม่สามารถหนีกลับลงไปด้านล่างได้หลังจากนั้นก็มีเสียง มันเป็นเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของผู้หญิงที่ดังขึ้นบนโถงทางเดินชั้น7คุณเคหวาดผวาจนถึงขีดสุด เขาเหลียวมองขึ้นไปอย่างคนตื่นตระหนกรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่หลังความมืดด้านบนและมันเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆพร้อมกับเสียงที่ดังก้องขึ้นกว่าเดิม คุณเคไม่รอให้เจ้าของเสียงโผล่ออกมาให้เห็นเขาถลาตัวลงไปชิดกับประตูม้วนแล้วออกแรงเขย่าจนมันส่งเสียงดังไปทั้งชั้นกึ่งกึ่งกึ่งช่วยด้วยใครก็ได้เปิดให้ผมทีไม่เกิน1 นาที ผู้เช่าห้องอื่นๆก็ค่อยๆทยอยกันออกมาดูด้วยความงุนงงหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคุณเคก็เลยได้เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้เพื่อนฟังและย้ายไปอยู่หอของเพื่อนเกือบเดือนจนสภาพจิตใจคงที่จึงได้กลับเข้าไปยังอพาร์ตเมนต์นั้นอีกครั้งแม้ความกลัวภายในใจจะเริ่มคลายตัวออกบ้างแล้วแต่เขายังคงต้องเปิดไฟนอนแทบทุกคืนเฝ้าภาวนาอย่าให้เสียงจากด้านบนเล็ดลอดลงมาหาเขาได้แม้แต่นิดเดียวคืนวันหนึ่งคุณเคเดินโซซัสโซเซคล้ายคนเมาเข้ามาในอพาร์ตเมนต์รปภ.ที่นั่งอยู่ที่เดิมและท่าเดิมร้องทักคุณเคว่าหนุ่มไหวไหมคุณเคตอบกลับไปว่าไหวครับแล้วก็เข้าไปกดลิฟต์ด้วยอาการมึนๆเมื่อประตูลิฟต์เปิดออกก็พรวดพราดเข้าไปแล้วก็กดย้ำๆที่เลข6เขารู้สึกหนักอึ้งที่หัวตลอดเวลาเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเขาอยู่ไหนจะรู้สึกว่าพื้นมันเอนเอียงกว่าปกติชอบกล ต้องรีบกลับขึ้นเตียงให้เร็วที่สุดเสียแล้วหลังจากนั้นลิฟต์ก็ค่อยๆแยกประตูเปิดออกคุณเครีบเดินพรวดออกจากประตูลิฟต์เขาใช้หางตาที่มองเห็นภาพริบหรี่กับสองมือรูดถูไปตามห้องต่างๆเพื่อนับเลขห้องแล้วมาหยุดล้วงกุญแจอยู่หน้าห้องที่เขาคุ้นเคยเขาถลาตัวขึ้นเตียงอย่างกับโหยหามันมานานแสนนานหัวยังคงหมุนติ้วหนักอึ้งยากที่จะยกมันขึ้นมาอีกภายในห้องฟุ้งกระจายไปด้วยกลิ่นเหล้า และเตรียมตัวที่จะมุ่งเข้าสู่ภวังค์หลังจากนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์เข้าตืดทำให้คุณเคหลุดออกมาจากภวังค์ขณะที่ล้วงมือลงไปในกระเป๋ากางเกงแล้วหยิบขึ้นมาแนบหู ทั้งที่ยังหลับตาอยู่เพื่อนของคุณเคพูดว่าเปิดประตูหน่อยดิจะเข้าไปเอาของคุณเคพูดว่ากุญแจสำรองอยู่ที่เดิมเปิดเข้ามาเลยพูดจบคุณเคก็วางโทรศัพท์ไว้ข้างตัวแล้วกลับเข้าสู่ภวังค์แห่งความสุขอีกครั้งตืดเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งคุณเคเริ่มรู้สึกหัวเสียเขาคิดว่านี่จะเป็นสายสุดท้ายแล้วเขาจะปิดเครื่องทันทีเมื่อรับสายเพื่อนของคุณเคพูดว่าเจอของที่จะเอาแล้วนะแล้วเอ็งไม่นอนห้องหรอไปนอนไหนอะพอสิ้นคำพูดของเพื่อนคุณเคเด้งตัวขึ้นลุกนั่งทันทีความมึนเมายังคงทำให้ทุกๆอย่างรอบๆตัวหมุนติ้วอยู่ตลอดเวลาเขาค่อยๆยกเปลือกตาที่หนักอึ้งขึ้นภายในห้องมืดสลัว ประกอบกับความเมาทำให้ยิ่งมองอะไรรอบๆตัวยากเข้าไปอีกคุณเครีบรวบรวมสติและเพิ่งจะรู้ว่านี่ไม่ใช่ห้องของเขา เขาพูดกับโทรศัพท์ด้วยเสียงที่หวาดวิตก อย่าเพิ่งวางนะ อย่าเพิ่งวางนะ ถือสายรออยู่แบบนี้แหละ ห้ามทิ้งกันนะเว้ย แล้วค่อยๆกระเถิบตัวลงจากเตียง สายตาคอยจับจ้องอยู่แต่กับประตู ซึ่งมันอยู่ห่างเพียงแค่ไม่กี่ย่างก้าวเท่านั้น เขาชะงักเท้า ดวงตาเบิกโพล่ง เมื่อเสียงคล้ายหญิงสาวดังขึ้นข้างๆหู ความเย็นเยือกค่อยๆแผ่ออกมาทางต้นเสียง ความมืดเริ่มหนาตัวขึ้นเรื่อยๆ พอกันที คุณเคปล่อยให้สัญชาตญาณดิบเข้าควบคุมตัวเอง เขาพุ่งไปทางประตู พร้อมกับเอาหัวไหล่เข้ากระแทกอย่างจัง โดยหวังว่ามันจะดีดเปิดทางให้เขาหนีออกไป แต่เหมือนกับว่าเขากระแทกเข้ากับหินที่แข็งแกร่ง มันแทบจะไม่สะทกสะท้านต่อแรงที่โหมใส่มัน ประตูไม่ยอมเปิดทางให้เขาหนีออกไป หลังจากนั้นก็มีเสียงอันน่าสยดสยองหัวเราะดังอยู่ข้างหลัง คอยย้ำเตือนให้รู้ว่าเธอกำลังมองดูอยู่ทุกการกระทำ ไอเย็นขยายวงกว้างขึ้น จนคุณเครู้สึกเย็นวูบวาบขึ้นที่ด้านหลัง คุณเคคิดว่าให้ตายยังไงก็จะไม่หันกลับไปมองเด็ดขาด แต่ความสิ้นหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจคุณเคเรื่อยๆ ในเมื่อประตูไม่ยอมเปิดทางให้ก็หมดหนทางหนี เขานั่งคุดคูเอาหน้าแนบเข้ากับประตู ยกสองมือที่ชุ่มเหงื่อขึ้นพนม ปากพึมพำอยู่กับแต่คำว่า กลัวแล้ว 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 ผมกลัวแล้ว ผมกลัวแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่แยแสต่อคำอ้อนวอน ซ้ำร้ายยังคล้ายกับว่าเธอค่อยๆเข้าใกล้คุณเคเรื่อยๆ ในเมื่อคำอ้อนวอนไม่ได้ผล จึงต้องหันกลับมาพึ่งตัวเอง เขาเอื้อมมือไปจับลูกบิดประตูอย่างรนราน แล้วกระชากมันเข้ามาอย่างแรง ประตูจึงดีดเปิดออก และไม่รอช้า เขาถลาตัวออกไปนอกห้องจนลมกลิ้ง อีกเพียงนิดเดียว อีกแค่เฮือกเดียว ก็จะถึงบันไดหนีไฟแล้ว พลันหูก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาดบางอย่าง คล้ายกับเสียงของคนที่ถูกรัดคออย่างถูกทรมาน ตามมาด้วยเสียงลากเก้าอี้ ครืด แต่ครั้งนี้มันเหมือนคนลากจะจงใจลากมันออกมานอกห้อง คุณเคกระโดดสุดแรงให้ถึงบันไดตรงหน้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ มือของเขาคว้าเข้ากับราวบันไดเอาไว้ แล้วเตรียมตัวที่จะกระโดดลงไปยังพื้นที่ผลักบันได จังหวะนั้น เขาเผลอเหลือบตาไปมองยังที่มาของเสียง แค่เพียงพริบตา แต่เป็นแค่ชั่วพริบตาที่เขาไม่อาจลืมเลือนมันไปได้ หญิงสาวใส่เสื้อยืดสีขาว กระโปรงสั้นสีดำ กำลังเดินลากเก้าอี้มาทางคุณเค อย่างทุลักทุเล เธอคอพับเอียงจนตั้งหน้าตรงไม่ได้ ลิ้นโผล่ออกมานอกปาก ยาวเหยียดจนดูน่าสยอง ลูกตากลมโตเหลือกถลน สีหน้าที่ช้ำเลือดของเธอ เหมือนคนที่แสนจะทุกข์ทรมาน มืออีกข้างหงิกเกร็งจนยับยุยี่ เสียงอันทรมานนี้ยังคงดังออกมาจากปากที่บิดเบี้ยวผิดรูปของเธอ จนทำให้คุณเคช็อกคาที่เช้าวันถัดมา คุณเคขอแจ้งออก พอมองกลับไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ก็ดูเหมือนอพาร์ตเมนต์ธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่า ด้านบนนั้นเคยเกิดเหตุการณ์สยดสยองขึ้น เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องเล่าคลิปนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ไอและทีมงานก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปหลอนคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า โกดังพิศวงวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย